อิหยัง อิหยัง โอ้ อุ้ย บักใหญ่ บักใหญ่จ้า บักใหญ่ บักใหญ่เลย สู้ติ โอ้ย สวย สวย ใส่สวย โอ้ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้า ตัวบักใหญ่เลยวะ ตัวนี้แหม สวยงามครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสู่แจงโลกเด้อ สายป่า channel ครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่พัทยาเด้อมื้อนี้เด้อ พัทยากลาง ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลพอดีเลย หน้าหาด น้ำลงหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นมาตกปลาทราย ปลาเห็ดโคนครับผม มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ เนี่ยเฮานี่ เที่ยงคือเก่าหั่นล่ะ เอ้า มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้ หมานบ่หมานเนาะ นี่พี่น้อง เหยื่อเฮา เหยื่อเฮา เหยื่อเพียงทรายเลย นี่ ใส่ส่ำนี้พอ กินดีปานหยังนี่ เอาไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ตีไป บ่ต้องไกลพี่น้องเอ้ย ตก ค่อยๆ ดึงมา ค่อยๆ ลากมา พี่น้อง เอ้า เต็มขออีกแล้ว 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 ดิ้นแนวๆ เอ้า โอ้ ใหญ่ๆ ตัวนี้ มาแล้ว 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 โอ้ สวย สวย สวยครับ ใส่สวย ใส่สวย เออ นี่ ปลาทรายพัทยาจ้า สวยสวย สวยสวย ใส่สวยเลย ว่าพี่น้อง มีอาการ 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 เป็นหยัง ปลาหยัง โอ้ สู้ดิ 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 โอ้ ปลากระป๋อง หมุนตุลุยตุลุยเลย กินคักกินแน่ เนาะพี่น้อง ดึง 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 อยู่บ่อยู่ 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 อยู่ไม่อยู่จ้า อยู่ไม่อยู่ โอ้ย หลุด โอ้ย เสียดายเด้ เอาไหม เอา เอา อย่าเจือ อย่าเจือดอกนี่ จังบ่ จังบ่ ดึง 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 มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว อิหยัง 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 โอ้ อุ้ย บักใหญ่ บักใหญ่จ้า บักใหญ่ บักใหญ่เลย สวยงามจ้า สวยงาม ดี ตาแดงครึ่งวะ พี่น้องเอ้ย ดี แหลมเลย งาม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  ตีออกไป ปูด ค่อยดึงกลับพี่น้องเอ้ย ค่อยดึงกลับ ดึง เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า อู้ บักใหญ่ตัวนี้ บักใหญ่เลย บักใหญ่เลย อู้ อู้ ใหญ่เลย ขึ้นกรอกดังแก๊ก อู้ ใหญ่แฮง อู้เลยใหญ่นี่ เอา ลุ้นกันจ้า ลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกันจ้า อู้ ดิ้นนาวๆ นาวๆ นาวๆ มาแล้ว มาแล้ว อู้ สวยงาม สวยงามแฮง โอ้ นี่ มาแล้วจ้า ปลาทรายสวยๆ จ้า งามแฮงพี่น้องเอ้ย อู้ ใหญ่คักตัวนี้ สวยๆ จ้า เอาพี่น้อง เต็มข้อ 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 อู้ ตึง ตึงแฮง ตึงแฮงตัวนี้ สู้ติ สู้ติ โอ้ สู้อะ สู้อะ สู้ติ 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 โอ้ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้า ตัวบักใหญ่เลยวะ ตัวนี้แหม สวยงามครับพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาหยัง ปลาอีหยัง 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 โอ้ย ปลาแก้ว เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว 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 โอ้ ใส่สวยแท้เนี่ย สู้ติ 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 สู้ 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 สู้ติ โอ้ สวย สวย ใส่สวย นี่ครับผม พี่น้องเอ้ย ผลงานเฮามื้อนี้ พอได้ปิ้งอยู่ 20 กว่าโตนี่แหละ น้ำตายแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากซับสไครบ์ ไลค์ แชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ